สวัสดีค่ะทุกทุกคนค่ะ มื้อนี้สิมาลำสู่ฟังเนาะค่ะเอาก่อนใดก่อนแรกก่อนไหว้ครูสะก่อนค่ะ <laughs> ม่วนบ่ม่วนก็อดสาฟังเนาะพี่น้องเนาะค่ะเพื่อเด็กน้อยรุ่นใหม่ ค่ะอยากฟังเป็นแนวทางกับฟังได้ค่ะ โอละนอ แล้วสาธุสาธุสาธุคุณพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังคุณแก้วสามประการ อันตรายอย่าได้มีมาพานมารเอ้ยมารอย่าได้มีมาผจญ ขอให้คุณทั้งสามคือพุทธังธรรมังและสังฆัง จงมาโปกมาบังจงมากังจงมาลำยามลำ ไว้ โอ้ย ละนอ ละนวล เอ้ย แล้วแม่นว่าน้อนายผู้สาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมคุณครูทุกเหล่านั้นคุณพ่อคุณพระพุทธเจ้าจงมาคำเหลื่อมงำคุณพระสงฆ์เอ้ยนอทำพร้อมธรณีกุดหน้าหากจะผิดพลาดพังจงมาขึ้นสวยสู้คุณครูทานอาจารย์ผู้สอนสั่งคุณครูทานอาจารย์ผู้สอนสั่งมือนี้วังตัวแย่งให้แข็งขึ้นลื่นเขาออกปากเว้าให้มีผู้เก่งขามเขาสิทำหรือถักยาได้มีผือพัง อีกอย่างหนึ่งวังสิตัดหัวสู่น้ำคู่ผู้สอนสั่งค่ายได้ยกขึ้นตั้งยะวังหน้าธานีเกิดสัตว์นี้ชีวิตคือความฝันความสัมพันธ์คือเงินตาขนี้นางขอสู่คู่เอ๋ยคู่ขออย่าหนีไกลข้างทางวิสาคมให้มันลมเป็นลาวเป็นลาวให้มันลมเป็นลาวให้มาจับผู้จองนาวหัวใส่เก่งวีนะบัดนี้สิอมอ่านคุณครูสาธุเด้อครูหลวงนำเก่าคู่เขานางหัวกำไฟครัวให้ถือเตาดับกากำไฟหน้าให้ถือมีคลากำไฟตาให้ถือไกวกงแก้วผู้ขาลำเลวขึ้นสู่หัวนางทั้งขวาสายตีนมือฟอนเอ็นฟังแสงแขนเป่าจันให้ผันไผ่เปิดลงพวกอยู่ทรงเห็นบ่พวมมาพวกอยู่ทรงเห็นบ่พวมมาเทวดาอาหักหักเทเดมาแล้วมาเป็นแถวจังว่ามาเป็นปุ่มเบิ่งเพิ่นมานำกันอ้อจุ่มซุ่มใหญ่ เด้อคู่เด้อมาเด้อเทพทรไทยมาลงเล่นควงปังอยากขี้สร้างกะสิแต่งเตรียมหับกับสุราเคยกินทินสถานเน่ายังมีทั้งสวยมีทั้งผ้าแพรว่าผ้าพรหน้าเศร้าอ่อนเท่ๆมาแม่สิอยู่ยังหยาบยามหน่วยเปิดความไว้ลงมาทงสีงาสีเขียวเที่ยวพระเนจรไทย ลีลาใหญ่เชิญพระองค์ลงเทนลีลาใหญ่เชิญพระองค์ลงเทนมาถึงแดนคงคุ้มซุ้มกวงพงพามมือนี้เด้อมือนี้ผู้ขาวางหัวคิดอิทธิพลเด้อคุณพ่อจงบันดลหัวใจเลื่อนไหลคือน้ำตำฉันลำอ้อนอมานีสมที่ม่วนไว้ก่อนประนมก่อนใส่ท่านผู้ลำลองแข่งขันว่าทอนั่นสีนมเนียมเนียมนำว่าทอนั่นสีนมเนียมเนียมนำผู้แนมนำโนกระพองแนมนำสู่นุยนางนองแนมนำแนมนำพี่หมอลำบ่จองมองแล้วก็สั่งตามยามนั้นเด้อยามสุภาเลิกลำเบยเบิกลาสีบ่าวผู้ดีควรคิดหินตองลงไว้เฮืองใส่ฟ้าหนูขอลาพ่อแม่เฮืองใส่ฟ้าหนูขอลาพ่อแม่ทางเฒ่าแก่พี่น้องละมวนพร้อมพร้อมกัน พำกันละมวนพร้อมพำกัน <laughs> ค่ะให้ความสุขทุกท่านอ่าทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อโอ้ยเว้าบ่เก่งคันลำสู่ฟังนี่ก็พอฟังอยู่ดอกพี่น้องคันผู้ใดอยากว่าม่วนก่อนยายเลิศนภาก็ ก็เฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อฟังเอาฝึกเอาอิหยังก็ได้ <laughs> กันลูกหลานลูกศิษย์ลูกหา อ่าผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็ได้ส่วนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สาธุผู้ขายก อันไว้เหนือหัวเด้อค่ะ <laughs>